ผมจะมารีวิวแบบขิงขิงขาคาเลย เอาแบบไม่ต้องเกรงใจเลยฮะ ว่า part อะไหล่ด้านหลังผมสองคันเนี่ย ความแตกต่างเป็นยังไง เห็นไหมว่าสีมันแตกต่าง อันนี้คือของแท้นะ นี่คือแท้นะ อันนี้ part ของงานจีนนะ นี่ของแท้ Raptor นะจ๊ะ ของจีน Raptor นะจ๊ะ พลาสติกจ้ะ ผมประกอบงานไม่ดีหรือว่าชิ้นงานมันไม่เข้ารูปวะ กูติดตั้งได้แค่นี้แหละ กูมีปัญญาทำได้แค่นี้แหละนะ บอกเลยว่าไม่ทำยาก เอาไว้ตะไบเล็บ นะ นี่ ไฟท้ายฝาท้ายรายละเอียดเห็นไหม อันนี้คือของแท้เราแปลงแท้อยู่แล้วนะ ฝาท้ายเปลี่ยนไม่ได้นะครับ นี่ฝาท้ายเรนเจอร์ธรรมดาเดิมๆเลยนะ มีช่องเว้นไว้เพื่อยึดไฟท้ายไง ของแท้คือตรงปกเลย นะ ไม่มีมาเว้นอะไรนะ <laughs> นี่ฝาถังน้ำมัน เชี่ยรับไม่ได้ว่ะ รับไม่ได้อะขิงหน่อยขิงหน่อยรับไม่ได้ จากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะครับ วันนี้มาแนะนำ Ranger 2ตัวครับผมเป็น Ford Raptor ทั้ง 2 คันครับที่อยู่ด้านหลังผมนะ บอกก่อนว่า มี part จีน 1 คัน แล้วก็ part อะไหล่แท้ฟอร์ด1คันนะครับ อยู่ด้านหลังเรานี่เองฮะ ผมจะมารีวิวแบบขิงขิงขาคาเลย เอาแบบไม่ต้องเกรงใจเลยฮะ ว่า part อะไหล่ด้านหลังผม 2 คันเนี่ย ความแตกต่างเป็นยังไง คุณภาพเป็นยังไงนะ เอาแบบเริ่มแรกแบบเห็นชัดๆก่อนเลยไหม ผมว่าเพื่อนๆเห็นในกล้องคือเห็นแน่นอนอยู่เลยว่าความแตกต่างของ daylight ไฟหน้าเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะ นี่ เห็นไหมว่าสีมันแตกต่าง เห็นไหม ในกล้องแตกต่างไหม ดูรู้ป่ะในกล้องอ่ะ นี่คือข้อแตกต่างของไฟหน้านะครับ อันนี้คือของแท้นะ นี่คือแท้นะ อันนี้ part ของงานจีนนะ แล้วรายละเอียดนะครับ กันชนหน้าอาจจะคล้ายกันนะ อาจจะคล้ายกันนะครับ แต่คุณภาพพลาสติกวัสดุ ไม่เหมือนนะครับ กระจังหน้า อันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าของแท้ไม่มีแบบนี้แน่นอนฮะ นะ นี่คือ part จีน แต่ส่วนของแท้ จะโล่งๆนะครับ ไม่มีไฟ ส่วนมากเพื่อนๆอ่ะที่ขับ Raptor แท้เขาจะเอาไฟไปเจาะให้เป็นไฟส้มนะรถส่วนตัวผมก็ใช้ Raptor แท้นะ ผมก็จะเอาไฟ LED สีส้มมาเจาะเข้าไปนะ ให้มันมีความเท่คล้ายๆแบบนี้แหละอ่ะแต่ไม่เป็นไรกระจังหน้าอาจจะมีความคล้ายกันนะ แต่ที่สำคัญของชิ้นงานนะ แก้ม ผมบอกเลยว่าผมเห็นที่แรกคือรู้เลยว่า โอ้โห เหลี่ยมสันคมมนมันแบบแปลกๆอะนะ อ่ะมาใกล้กล้องมาแบบระดับใกล้ๆหน่อย นะ อันนี้มันแหลมไป <laughs> ผมบอกเลยว่ามันแหลมไป แต่ของแท้จะทื่อๆหน่อยนะ ดูแบบโค้งๆดูแบบเรียบๆ smooth นะ เห็นนะเห็นสั้นเส้นฝากระโปรงป่ะ มันตรงเนาะ อีนี่ไปไหนวะเนี่ย <laughs> ไปไหนวะดูเนี่ยดูดิ นี่ชิ้นงานมาแบบนี้นะกูติดตั้งได้แค่นี้แหละกูมีปัญญาทำได้แค่นี้แหละนะบอกเลยว่าไม่ทำยากติดตั้งโคตรยากและคิ้วล้อ มีไฟ LED ด้วยนี่ ของแท้ไม่มีนะจ๊ะของแท้ไม่มีนะจ๊ะแต่เห็นเพื่อนๆก็เรียกร้องมาเหมือนกันนะเฮ้ยมีไหมมีของตกแต่งไหมอยากติดเหมือนกันนะ นี่นะนี่คือความแตกต่างนะ คิ้วใต้ไฟยาวๆเนี่ยฮะ ผมประกอบงานไม่ดีหรือว่าชิ้นงานมันไม่เข้ารูปวะผมเนี่ยมาดูดิหลายรอบแล้วคือ ผมมาแก้ตรงเนี้ยประมาณ 3-4 รอบคือแม่งไม่ได้จริงๆว่ะ คือแบบ รอยต่อไม่ได้อ่ะคือมีปัญญาทำได้แค่นี้นะนี่นะนี่คือ part งาน ไม่เข้ารูปครับคือพยายามทำให้มันดีแล้วแต่ มันดึงกันไปดึงกันมาอันนี้คือของแท้นะ ของแท้จะลากยาวมานะฮะนี่คือของแท้ โอเคนี่นะ ไฟตัดหมอกอะไรก็คล้ายๆกันนะต่างกันแค่คุณภาพนะครับแต่ที่เห็นชัดๆเด่นๆเลยนะฝากระโปรงครับ ฝากระโปรง เส้นสาย ในกล้องไม่รู้ดูรู้หรือเปล่านะแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าแล้วเทียบงานกันเนี่ยผมเห็นประจำไงผมดูรู้เลย เส้นสายไม่เหมือนกันของแท้จะมีความเรียบเนียนแล้วชิ้นงานจะเนียนแบนมากกว่านะครับแต่ส่วนนี้มันจะเป็นคลื่น นะฮะ แต่ผมข้องใจกับแก้มอย่างเดียวครับผมบอกเพื่อนๆไปเลยนะถ้าเล่นชุด part งานจีนนะฮะถ้าเฉี่ยวชนหรืออุบัติเหตุขึ้นมานะบอกเลยว่าหาอะไหล่โคตรยาก จะเอาแก้มแท้มา custom แปลงใส่บอกเลยว่ายากยาก จุดยึดก็ไม่เหมือนกันนะ มาดูมางี้นี่ อันนี้ช่องลมแท้นะ นี่คือช่องลมแท้นะเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อน นี่คือช่องลมแท้นะนี่คือรายละเอียดงานนะ มาดูช่องลมจีน โอ้โห ดูดิ เอาไว้ตะไบเล็บ <laughs> นะนี่เป็นไงคิ้วล้อ แบบแปะกาวนะมีหมุดยึด3จุด4จุดแล้วก็แปะกาวแต่ของเนี้ยเป็นของแท้คือยิงหมุด10ตัวเลยกึบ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 นะ นี่บันไดข้างของแท้นะฮะ นี่คือของแท้ ส่วนที่แตกต่างคือนี่ฮะ กระจกมองข้างนี่ของแท้ Raptor ส่วนนี้ยังเป็นของเดิมๆของ Ranger นะฮะ เห็นปะ ผมไม่อยากเปิดฝาเครื่องให้ดูบอกเลยว่า <laughs> วุ่นวายมากเลยจิ๊กซอว์จุดยึดวุ่นวายปวดหัวอ่ะและทีเด็ดกว่านั้นนะมาดูตูดด้านท้ายฮะ นี่ของแท้ Raptor นะจ๊ะ อันนี้คือของจีน Raptor นะจ๊ะพลาสติกจ้ะ คิ้วล้อคือติดกันเลย คือเป็นพลาสติกเอามาครอบทับกระบะเดิมนะครับ แต่ของแท้เป็นแยกนะ คิ้วล้อเอาออกได้นะจะไม่ติดกันกับเหล็กนะอันนี้เหล็กนะอันนู้นพลาสติกนะนี่คิ้วล้อแยกนะแล้วด้านหลังนี่เป็นกำมะหยี่นะจ๊ะ นี่กำมะหยี่ของแท้ Raptor นะจ๊ะ เพราะมันคือกระบะของ Raptor อ่ะ มันก็ต้องใส่ของแท้ปะล่ะนะ อ่ะมาดูความแตกต่างอีกข้อหนึ่งนี่คือฝาท้ายของ Next Gen Raptor นะครับไฟท้ายฝาท้ายรายละเอียดเห็นไหม เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นความเคยชินที่ผมรีวิวว่านี่คือของแท้เราแปลงแท้อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นกันชนแท้ฝาท้ายรายละเอียดกระจุกกระจิกรวมถึง liner มือเปิด นะ คือเพื่อนถ้าดูผมอยู่บ่อยๆอ่ะรู้แน่นอนว่า ร้านผมนี่ ให้ของแท้ตรงปกนะ นะแล้วเรามาเปรียบเทียบกับงานจีนกัน ฝาท้ายเปลี่ยนไม่ได้ ดูดิ นี่ฝาท้าย Ranger ธรรมดาเดิมๆเลยนะ แล้วเขามีช่องเบนมีช่องเว้นไว้เพื่อยึดไฟท้ายไงเห็นป่ะ เนี่ย นี่คือพลาสติก กระบะเดิมด้านในนะครับและอันนี้ก็เป็นชิ้นพลาสติกครอบทับนะเห็นไหมมันมีช่องเว้นแต่ของแท้ไม่เว้นนะ ของแท้คือตรงปกเลย นะไม่มีมาเว้นอะไรนะ ยึดก็ยึดจุดข้างเห็นไหมนี่ ยึดกับกระบะแท้นะจ๊ะนี่ยึดให้น็อตเลสด้วยอะ น็อตเลสนะดูเส้นสลิง liner ตรงปกอะครับตรงปกอะครับนะแล้วมาดูงานจีนนี่ ยังเป็นของเดิม Ranger ตัวเก่าอยู่เลยฮะสลิงอุปกรณ์ทุกอย่างของเดิมหมดนะฮะแล้วก็มีพลาสติกที่ผมบอกอะมันแยกเห็นปะ แล้วเวลาปิดฝาท้ายปุ๊บ ก็ยังให้อารมณ์แบบว่าเป็น Ranger ตัวเก่าอยู่เห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่สุดอะนะ อ่ะฝาก็เป็นทางเลือกฝาก็เป็นแนวทางนะจ๊ะ เฮ้ยยังมีอีกข้อนึงนี่ <laughs> นี่ฝาถังน้ำมัน ฝาเดิมกระบะอยู่ด้านในอันนี้ตัวครอบพลาสติกไงดูดิเป็นโบๆอย่างเงี้ย เชี่ยรับไม่ได้ว่ะ รับไม่ได้อะขิงหน่อยขิงหน่อยรับไม่ได้ อ่ะตามงบแล้วกันนะผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า คือด้านหลังผมเนี่ยเป็นคนจีนนะครับเขาไปหา part ชุดแต่งมา เอาไม้ผมติดตั้งทำสีนะครับแล้วก็ ติดตั้งทำสีเสร็จแล้วปุ๊บล้อแม็กครับ no beautiful พี่เขาบอกว่า no no beautiful แม่งไม่สวยเลยไอ้สัตว์ประมาณนั้นอ่ะไม่สวยเลย เขาอยากได้แบบใหญ่ๆให้มันดูแบบพอดีอันนี้แม่งหุบเว้ย อ่ะเดี๋ยวกูจัดให้นะเดี๋ยวกูจัดให้นี่กูบอกเขาว่ารอประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวกูหาล้อจัดให้นะ อ่ะงานแปลงคร่าวๆก็คือประมาณนี้นะครับสำหรับ Raptor จีน Raptor แท้นะฮะ อ่ะอยู่ที่เพื่อนๆเรียก งบตามงบประมาณในกระเป๋าแล้วกันอะผมบอกเลยว่าพี่เขาโดนเยอะนะผมถามเขาอะเขาบอกโดน200,000 กว่าบาทอะไปสั่งของมาโดนค่าทำสีติดตั้งเดินระบบไฟรวมถึงล้อยางทำเปลี่ยนโช้คด้วยเขาบอกโดน200,000 กว่าบาท นี่ ถ้าแบบ อย่างนี้นะผมบอกเลยว่าเพิ่มอีก100,000ก็ได้ของแท้แล้วอะ อันนี้ดูยังไงก็แบบยังไม่สุดอะครับมันยังดูแบบ มันดูรู้อะอันนี้ขับไปไหนก็ดูยากนะบอกเลยว่าดูยากนอกจากดูช่วงล่างเว้ยถึงจะดูรู้ว่าอ๋อช่วงล่าง Ranger กับช่วงล่าง Raptor ไม่เหมือนกันไง นะ ฝากบอกเพื่อนๆไว้นะ ไหนๆก็ทำแล้วเจ็บตัวแล้วนะฮะเอาให้จบครับทีเดียวคือจบอย่าไปทำเพิ่มเติมอะไรเรื่อยเปื่อยฮะอย่างเงี้ยบอกอย่างเงี้ยน่าจะยังไม่จบ น่าจะเติมไปเรื่อยอะนะแต่แบบนี้จบนะนี่คือ FC จากขอนแก่นนะลูกค้ามานั่งรอแล้วนะเนี่ยคันเนี้ย นะฝากไว้นะครับกับรีวิวให้รู้ว่า Raptor ที่แต่งเนี่ยนะมันมี2แบบนะ ลองวิเคราะห์ดูนะครับลองนึกภาพตามผมแล้วก็ใจเย็นๆลองดูว่าเปรียบเทียบดูว่าอันไหนมันแตกต่างนะอันไหนมันคุ้มกว่ากันนะ ฝากไว้ครับจากราช E-sport ชลบุรีครับฝากไว้ครับผม ส่งงานครับคันนี้ด้วยเด้อขอนแก่นนะ โอเคบาย